ป้าแก้วไปฟังคลิปของคุณ คุณ โอมาไทยนะคะ คือเธอพูดถึงเรื่องแฟนฝรั่งรับเงินเกษียณจากเมียที่จากไป นะคะ จะทำอย่างไรจะได้ไปอยู่กับฝรั่งนะคะ คือ เรื่องของเรื่องก็คือมีสาวท่านหนึ่งนะคะคบหากับฝรั่ง แล้วทีนี้ก็ไม่ได้แต่งงานไม่ได้อะไรกัน แต่แต่พอเธอถามเรื่องการแต่งงานกับฝรั่งนะคะ การจดทะเบียนสมรสกัน ฝรั่งบอกว่า ฉันไม่จดทะเบียนสมรส เพราะตอนเนี้ยฉันกินเงินเกษียณของเมียเก่าฉันอยู่นะคะ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะ จดทะเบียนใหม่ เพราะว่าฉันไม่อยากเสียเงินตรงนี้นะคะ คือเป็น คือเราต้องรู้อย่างหนึ่งนะคะ การที่ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายเมื่อคู่ชีวิต จากไปนะคะ เราจะได้เงินเกษียณต่อจากเขานะคะ เป็นเกษียณของที่ทำงานหรือเกษียณอะไรก็ตามแต่ หรือเงินพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรก็ตามแต่ที่บางประเทศเขามีให้นะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะ อยากจะสละสิทธิ์ในตรงนี้ ถึงจะเป็นเงินไม่เยอะ แต่ว่า มันก็เป็นเงินที่เข้ามาจุนเจือมาช่วยเหลือมาสมทบนะคะ คือเป็นเงินสองสามร้อยหรืออะไรก็ตามแต่ มันเป็นเงินเป็นรายได้ซึ่งเข้ามาแล้วถ้าเขาได้กินเงินเกษียณของเมียแบบนี้ก็แสดงว่าเขาก็เกษียณอายุแล้วเหมือนกันนะคะ ทางทางเดียวที่คุณจะทำได้ถ้าคุณต้องการที่จะไปอยู่กับเขานะคะในบางประเทศอย่างประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะมีวีซ่า unmarried visa นะคะคือคุณสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในฐานะแฟนได้ นะคะ แล้วสามารถทำงานได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์ในมรดกหรือทรัพย์สินหรืออะไรของเขานะคะนอกจากเขาจะเขียนพินัยกรรมให้คุณ นะคะ ถามว่าแบบนี้ชีวิตจะมั่นคงไหมในการที่ ไม่ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้อะไรมันก็ ก็แล้วแต่นะคะว่าเราพอใจที่จะอยู่จุดไหนถ้าเราต้องการในทรัพย์สินของเขานะคะ คุณก็ต้องไปหาคนอื่นนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ตอบโจทย์ของคุณแต่ถ้าคุณคิดว่าเออไม่เป็นไรนะคะช่วยกันสร้างช่วยกันทำมาหากินอขอแค่เขาเอาเราไปอยู่ที่ต่างประเทศได้ด้วยนะคะก็ก็โอเคแล้วนะคะแต่อย่างประเทศอังกฤษเนี่ยถ้าคุณรายได้ไม่มากพอหรือคุณเกษียณอายุคุณก็ไม่สามารถพาเมียมาอยู่ที่ต่างประเทศหรือแฟนหรือคู่รักของคุณมาอยู่ที่ต่างประเทศได้เพราะว่ารายได้ของคุณไม่ ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ รัฐบาลกำหนดนะคะหรือถ้าสมมุติผู้ชายของคุณ มีเงินฝากเยอะนะคะแล้วก็กินเงินเกษียณ เขาก็สามารถที่จะเอาคุณมาอยู่ได้ด้วย มันอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณต้องการแบบไหนอย่างไร หรือถ้าสมมุติว่าเราอยู่เมืองไทยนะคะเขาจะมาอยู่ที่เมืองไทยกับคุณไหม นะคะหรือว่าคุณต้องการที่ไปอยู่ต่างประเทศ คุณต้องถามใจตัวเองว่า ลักษณะแบบนี้จะอย่างไรนะคะก็ก็ต้องคุยกันในเมื่อ ตัดสินใจคบหากันแล้วนะคะอันนี้ป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะ ว่ากรณีแบบนี้มันตื้นลึกหนาบางแค่ไหน คบหากันมานานแค่ไหน ลึกซึ้งแค่ไหนเขาจริงจังหรือเขา ซีเรียสกับเรามากสักแค่ไหนนะคะ ก็เลยยกเรื่องนี้มา บอกเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่ามันมีกรณีแบบนี้นะคะ ผู้ชายกินเงินเกษียณของเมียเก่าเขาที่จากไปอยู่นะคะเขาจะไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกับเราได้ เพราะ เพราะเขาไม่อยากสละสิทธิ์ในการจดทะเบียนสมรสอย่างป้าแก้วเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าลุงเป็นอะไรป้าแก้วก็จะได้รับเงินเกษียณต่อจากแก ถ้าถามว่าแล้วในอนาคตป้าแก้วจะแต่งงานกับคนอื่นไหมป้าแก้วไม่แต่งงานไม่ไม่จดทะเบียนนะคะ แต่ถามว่ามีแฟนไหมมัน ถ้าถ้ามีใครเข้ามาเราก็จะรับพิจารณานะคะ แต่ถ้าถามว่าจดทะเบียนไหมไม่จดนะคะ เหมือนพี่คนหนึ่งที่อยู่เยอรมันนะคะ สามีเก่าแกก็จากไป แกก็กินเงินเงินแม่ไม้นะคะ แล้วแกก็มีแฟนใหม่ ก็ก็ยังคงอยู่ด้วยกันแต่ไม่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ฝ่ายผู้ชายก็ก็โอเคก็รับรู้ก็ ก็อยู่ด้วยกันได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะคะ ก็เลยเอาเรื่องเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเผื่อว่าสาวไทยหลาย ๆ คนยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเหตุผลที่เขากินเงินเมียเก่าเงินแค่นี้เองทำไมเขาไม่สละสิทธิ์เขาไม่เห็นความสำคัญเขาหรอเหรอกับเราเหรออย่างนั้นอย่างนี้คุณ เงินมันมันมันสำคัญสำคัญต่อลมหายใจของเราทุก ๆ คนนะคะ อย่าคิดอย่างนั้นว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นความสำคัญกับเรา คือ อุ๊ยเรื่องของการ นะคะ กิน ไม่สละเงินเกษียณหรือไม่รักเรามันคนละเรื่องกันนะคะ อย่าเอามารวมกัน ถ้าคุณคิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้จอบตอบโจทย์คุณเขาไม่จดทะเบียนสมรสกับคุณนู่นนี่นั่น คุณก็แค่เลิกกันแล้วไปหาใหม่นะคะ